และ Under Renovation SME The Series นะครับในตอนที่ 3 ครับวันนี้เราจะมาคุยกันในตอนที่มีชื่อว่าอยากเริ่มทำธุรกิจแต่ไม่รู้ว่าต้องเริ่มนับหนึ่งที่ตรงไหนทำยังไงถึงจะประสบความสำเร็จได้นะครับวันนี้เราจะเอามาพูดคุยกันครับ
This is Under Renovation. Elevate Your Business. Brought to you by SEAC. Empower lives through learning.
สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่ในรายการ Under Renovation SME The Series นะครับวันนี้ตอนที่ 3 แล้วนะครับ รายการที่เราจะเอาปัญหาของคนที่อยากทำ Startup หรือว่า SME เนี่ยหรือคนที่ทำธุรกิจอยู่แล้วนะฮะรู้สึกว่าองค์กรของตัวเองมีปัญหาส่งมาให้พวกเราพูดคุยกันได้ครับ ผม Nop Pongsatorn
และผมก้องนพรัตน์ที่ปรึกษาจาก SEAC ครับ
วันนี้ครับมาถึงปัญหาคลาสสิกอีกปัญหาหนึ่งนะครับจากหลายคำถามที่ส่งเข้ามาเนี่ยเชื่อไหมครับว่าปัญหานี้เป็นหนึ่งในปัญหาที่คนส่งเข้ามาเยอะที่สุดอีกอันหนึ่งครับพี่ก้อง
ครับ
ปัญหานี้นะครับคนส่งมานะครับชื่อว่าคุณแคทครับคุณแคทบอกว่าสวัสดีค่ะดิฉันอาศัยอยู่ในต่างจังหวัดของประเทศญี่ปุ่นกับครอบครัวของสามีคืออยากจะหารายได้เสริมจากการทำธุรกิจออนไลน์
อืมครับผม
เขาไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงนะครับแล้วก็ไม่รู้จะจับต้นชนปลายไม่ถูกครับพี่ก้องไม่รู้แค่
อืม
step แรกเนี่ยก็ไม่รู้ละจะทำยังไงนะขอคำแนะนำด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับ พี่ว่าเป็นปัญหาคลาสสิกนะฮะ
เป็นปัญหาคลาสสิกผมว่าทุก
ใช่
คนที่กำลังจะอยู่ในขั้นเริ่มต้นเนี่ยน่าจะมีคำถามนี้อยู่ในหัวอยู่แล้วว่าจะเริ่มต้นยังไง
ใช่ครับนะฮะคืออยากทำธุรกิจอยากมีกิจการเป็นของตัวเองหรือแม้แต่อยากหารายได้เสริมให้กับครอบครัวนะฮะแล้วก็เชื่อว่าคนส่วนมากก็มักจะนึกถึงการขายของออนไลน์แหละนะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันไม่มีต้นทุนแล้วก็เชื่อว่าน่าจะต้นทุนต่ำสุดนะฮะไม่ต้องไปลงทุนอะไรมากนะก็เลยอยากจะทำธุรกิจออนไลน์นะครับ
ครับ อันนี้ขยายความให้นิดนึงนะครับสำหรับคนที่สงสัยว่าเอ๊ะทำไมเดี๋ยวนี้คนถึงอยากจะทำธุรกิจออนไลน์กันเยอะ
อืม
คืออย่างหนึ่งนะครับต้องยอมรับว่าถ้าสมมติสมัยก่อนเนี่ยสมมติผมอยากจะเอาของมาขายอยากจะให้มีคนเดินผ่านร้านเยอะๆผมก็อาจจะต้องลงทุนเยอะๆไปเช่าห้องแถวเช่าคูหาอยู่
ครับ
อาจจะเป็นตรงหัวมุมตลาดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่มันค่าเช่าก็แพงแต่คนผ่านเยอะแต่เดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นละต่อให้บ้านเราจะอยู่ลึกแค่ไหนก็ตามแต่ถ้าเรามีตัวตนบนออนไลน์ได้คนก็มาซื้อของซื้อสินค้าของเราได้อันนี้ก็เลยเป็นที่มาที่หลายคนเนี่ยอยากจะทำธุรกิจออนไลน์นะฮะ
อืม ครับ เพราะฉะนั้นเองนะส่วนมากแล้วนะฮะถ้าจากประสบการณ์ที่เคยเจอนะหรือว่าหลายๆคนที่มาเรียนกับผมแล้วก็มักจะมาเล่าให้ฟังนะคือว่าอยากเริ่มธุรกิจนะอันดับแรกคือทำอะไรฮะ ออกไป search ออกไปค้นหานะฮะว่าปัจจุบันเองเนี่ยเขาขายอะไรกันดีแล้วก็ขายอะไรถึงรวยอะไรขายดีนะก็จะไปทำกันบ้านออกไป research นะบางทีก็ไปดูในรายการที่เขาประสบความสำเร็จนะขายของออนไลน์แล้วรวยนะเขาทำนั่นทำนี่หรือบางคนถึงขั้นไป take course เรียนนะครับแต่ถามว่าเวลาเราเริ่มธุรกิจจริงๆเนี่ยสำหรับมุมส่วนตัวของผมเองนะผมกลับมองว่าจริงๆมันอาจจะต้องเริ่มจากตัวเขาเองก่อนคำแนะนำหนึ่งเลยที่ให้ได้นะคืออันดับแรกเลยอาจจะต้องกลับมามองตัวเองก่อน ว่าเราเนี่ยมี passion ในเรื่องอะไรเราชอบเรื่องอะไรนะถ้าเราเริ่มจากความชอบซะแล้วเนี่ยผมมีความเชื่อว่านะเวลาเราอยู่กับมัน เราจะยิ่งมีความสุขกับมันนะแล้วเราจะรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันไม่ใช่งาน เราอยู่กับมันได้ทั้งวันนะฮะแล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็จะ enjoy ไปกับมันนั่นเองเนี่ยคำว่า work life balance มันไม่มี เพราะว่ามันคือ work life integration มันก็จะเป็นส่วนเดียวกันนะยิ่งเขามี passion เท่าไหร่เขาลงแรงกับมันมากเท่าไหร่นะมันก็ยิ่งทำให้มันออกดอกออกผลหรือว่ามันเติบโตไปได้เรื่อย
จริงๆกลับไปที่คำถามนะครับคือคำว่าอยากจะทำธุรกิจออนไลน์แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง
ๆครับ ครับ
วันนี้เล่าให้ฟังก่อนว่าไอ้คำว่าออนไลน์เนี่ยอย่าเอามาเป็นตัวตีกรอบ
อืม
อย่าเอาเป็นตัวตีกรอบว่าผมจะทำธุรกิจออนไลน์ต้องทำอะไรบ้าง
ครับ
คือให้เรามองออนไลน์มันเป็นแค่ช่องทางหนึ่ง
เป็นแค่ตัวหนึ่ง
คำว่าออนไลน์เป็นเหมือนมอเตอร์ไซค์อ่ะเป็นออนไลน์ก็เป็นเหมือนไปรษณีย์ไทย
ครับ ครับ
ออนไลน์เป็นเหมือนเคอรี่มันคือช่องทางหนึ่งที่เราจะ
อืม
deliver คุณค่าเราไปถึงเขาได้ฉะนั้นอย่าเอาออนไลน์มาเป็นตัวตั้ง
ครับ
นะครับกลับไปที่ตอนที่นบทำรีฟิน
เออน่าสนใจมากตอนเริ่มยังไงนะครับพอจะเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ช่วงแรกๆครับพี่ก้อง คือ อันแรกเนี่ยที่ผมเห็นด้วยกับพี่ก้องว่าเราควรจะทำในสิ่งที่จริงๆเราสนใจมันจริงๆอาจจะบอกว่าผมยังไม่รู้เลยผมรักอะไรหรือว่าชอบอะไรกันแน่แต่ว่าอันที่ผมคิดว่ามันชัดเจนมากนะคือเท่าที่มีโอกาสคุยกับผู้ประกอบการนักธุรกิจหลายคนเนี่ยมันจะมีอยู่2อย่าง
ครับ
หนึ่งก็คือทำเพราะเห็นว่าถ้าทำแบบนี้แล้วมันรวย
มันมีช่องทางมันเห็นโอกาสใช่ไหมครับ
บางทีมันไม่ใช่แค่เห็นโอกาสพี่ก้องเห็นคนนั้นทำแล้วมันรวยก็ทำบ้างเหมือนยังเห็นมันเหมือนเคสของปั๊มน้ำมันนะครับพี่ก้องไม่แน่ใจเคยได้ยินไหมเคสปั๊มน้ำมันของญี่ปุ่น
เออมันรวยโอเคครับ อา พอจะเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
คือถ้าเป็นคนไทยเนี่ยเราจะเห็นปั๊มน้ำมันเนี่ยปั๊มเนี้ยขายดี
ครับ
พอปั๊มนี้ขายดีเสร็จมันจะมีคนมาเห็นว่าโอ๊ยปั๊มเนี้ยคนแน่นมากเลยเพราะมันมีปั๊มเดียวก็จะมาเปิดอีกปั๊มหนึ่งอยู่ข้างๆเสร็จแล้วพอมี2ปั๊มรถมันต้องหารกันถูกไหมพอหารกันเสร็จ2ปั๊มเนี้ยมันก็แบ่งรายได้กันละ
อืม ใช่ครับ ครับ
ทีนี้มันมีคนมาเห็นว่าเอ้ยมีตั้ง2ปั๊มแสดงว่าแถวนี้คนเยอะแน่เลยก็เลยเปิดอีกปั๊มหนึ่ง
กลายเป็น3ปั๊ม
ใช่แล้วสุดท้ายมันหนีไม่พ้นที่จะต้องลดแลกแจกแถมแข่งสงครามราคากัน
อืม ใช่
นะอีกอย่างหนึ่ง
กลับมาที่คำว่า Red Ocean ใช่ไหมก็แข่งกันตัดราคากัน
ใช่ครับกับอีกอันหนึ่งก็คือสมมุติว่าเป็นเคสของญี่ปุ่นถ้าเป็นเคสของญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมีคำกล่าวนะฮะในวงการธุรกิจว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมองความเป็นไปได้แล้วก็มองสิ่งที่ตัวเองรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองถนัดเช่นเห็นคนเขาเปิดปั๊มน้ำมันพอเปิดปั๊มน้ำมันเสร็จเราไปเห็นว่าเฮ้ยคนมันเยอะจังเลยอ่ะฉันทำอาหารอร่อยคนมาปั๊มน้ำมันเยอะแสดงว่าคนก็ต้องมาจอดรถเยอะงั้นฉันเปิดร้านอาหารข้างใน
อืม อืม อานะครับ
อีกคนนึงอาจจะมาบอกว่าเป็นช่างเห็นละคนมาปั๊มน้ำมันเยอะจอดรถกินอาหารก็เยอะงั้นผมเปิดร้านซ่อมรถเปิดอู่ซ่อมรถเปิดอู่เติมลมเติมยางอะไรเงี้ยนะฮะมันก็เลยทำให้ตรงนั้นอ่ะมันยิ่งเสริมความแข็งแกร่งให้แต่ละธุรกิจแต่ละอันก็
อืม อืม
จุนเจือกันไปนะครับอันนี้ก็คือที่มา
อืม ครับผมเพราะฉะนั้นเองอ่ะจาก keyword ที่คุณนพเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่เนี่ยพี่จับได้2ประเด็นเนอะนะฮะคือคนส่วนมากมักจะเริ่มว่าถ้าไม่ inside out ก็ outside in คืออ่ะเริ่มจากว่าฉันเก่งอะไรใช่ไหมแล้วฉันก็พยายามออกไปขายหรือไม่บางทีก็ออกไปมองข้างนอกก่อน outside ก่อนแล้วก็มองกลับเข้ามาว่าเออฉันจะขายอะไรดีแต่จากที่คุณนพเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่เนี่ยมันต้องเป็น2อัน บวกเข้าด้วยกันนะไม่ใช่อันใดอันหนึ่งคือฉันเก่งอะไรเนี่ย inside out ฉันอยากจะนำเสนออะไรออกสู่ตลาด
อืม
กับอีกอันหนึ่งคือ outside in คือประเมินภาพรวม landscape ทางธุรกิจว่าเออเฮ้ยโอกาสมันมีตรงไหนบ้าง แล้วฉันจะเอาความเก่งของฉันเนี่ยไป connect the dot หรือว่าไปต่อยอดตรงนั้นยังไง
ถูกต้องครับ คืออันนี้เป็นสิ่งที่อยากฝากไว้กับทุกๆคนจริงๆ ไม่ว่าจะทำธุรกิจอยู่แล้ว อยากจะขยายลายธุรกิจต่อไปหรือว่ากำลังอยากจะเริ่มทำธุรกิจเนี่ย
ครับ ครับ
อย่ามองแค่ว่าฉันเก่งอะไร บางทีเราเก่งเรื่องนี้แต่มันเอาจริงมันหากินไม่ได้
อืม
กับอีกอย่างหนึ่งคือตลาดอะอยากได้อันนี้แต่เราไม่เก่งเลย
อืม อืม
ไม่รู้เรื่องนั้นมันเลยนะครับ
ครับ
อย่างตอนนบเริ่ม Refinn เองเนี่ย Refinn มันจะเป็นเว็บไซต์รีไฟแนนซ์บ้านเนาะ มันจะเกี่ยวกับการเงิน
ครับ ครับ
ทีนี้หลายคนก็ถามแหละว่าเริ่มมายังไง
อืม
นะ ตอนนั้นเนี่ยก็ต้องยอมรับตามตรงว่าไม่ได้เก่งเรื่องการเงินขนาดนั้น แต่กำลังอินเรื่องการวางแผนการเงิน
โอเค
คือศึกษาเยอะมากพอสมควร จนเรา
คือตอนนั้นนี่ถ้าจะเท้าความนิดหนึ่งคุณก็เป็น engineer ถูกไหมครับวิศวะคอมพิวเตอร์นะฮะแต่สนใจเรื่องการเงินเรื่องไฟแนนซ์การลงทุนอ๋อ
ใช่ใช่ครับ คือตอนนั้นเราสนใจเรื่องการลงทุนเราก็อารมณ์แบบว่าเอ้ยถ้าหาเงินได้ถ้าเราเริ่มจบไปทำงานมีเงินแล้วเราจะลงทุนอะไรต่อ
อา
อันนั้นน่ะคือจุดเริ่มต้นของการสนใจเรื่องวางแผนการเงิน
ครับ
ฉะนั้นพอเราเอาตัวเข้าไปอยู่ตรงนั้นเยอะๆเนี่ยเราเริ่มเห็นถึงปัญหาของมัน เราเริ่มเห็นว่าไอ้คนจะเริ่มลงทุนเริ่มวางแผนการเงินครั้งแรก
อื
เริ่มจัดการบริหารหนี้สินครั้งแรก
ม อืม
มันไม่มีจุดเลยว่าจะต้องเริ่มตรงไหน เราเลยเห็นว่าตรงนี้มันเป็นเรื่องยาก
อืม
คือถ้าคนเก่งๆการเงินเนี่ยจัดการได้ไม่ยาก
โอเคหรือว่าถ้าคนที่เรียนมาก็เขาก็เข้าใจระบบ
ใช่ ฉะนั้นเราก็เลยเห็นว่าตรงนั้นอ่ะมันมีปัญหานะ มันทำนู่นทำนี่นะ
อื ม
คือถามว่าก่อนที่นบจะทำ Refinn นบเคยลองทำอย่างอื่นไหมคำตอบคือเคย
อะฮะ
นะครับ ตอนจริงๆประมาณปี3ปี4ครับพี่ก้องเคยจะทำเว็บหนึ่งที่
ครับ โอ้โฮนี่เริ่มธุรกิจตั้งแต่ปี3ปี4เลยนะครับ
เป็นความอยากลองมากกว่าครับ
โอเค
ตอนนั้นน่ะอยากทำธุรกิจเกี่ยวกับทัวร์เกี่ยวกับการท่องเที่ยว
โอเค
คือเห็นโอกาสอย่างนี้ครับพี่ก้อง เคยไปซื้อทัวร์ไปเที่ยวญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้ป่ะ
ครับ
มันจะมีแบบในคณะเดียวกันในรถทัวร์เดียวกันอ่ะ
ครับ
มันไม่ได้ซื้อมาจากเอเจนซี่คนเดียวกัน
อาก็จะมาจากหลายแล้วเขาก็มากรุ๊ปรวมเป็น 1คันอาครับผม
ใช่ เราเคยเห็นเหตุการณ์ที่ว่าผมขึ้นไปอะผมซื้อมา20,000พี่ก้องซื้อมา25,000มันจะมีเหตุการณ์แบบนี้
อ๋อมันเกิดการคุยกันในทัวร์ใช่ไหมครับโอเค
ใช่ใช่ผมก็เลยสงสัยว่าอ๋อแสดงว่าจริงๆเนี่ยคนทำทัวร์กับคนขายทัวร์มันคนละคนกัน
อา
เห็นโอกาสแล้วงั้นเราจะเอาทัวร์ไปขายบ้าง แล้วก็ลองทำดูเราลองทำเว็บไซต์ลองทำแชทนู่นนี่พี่ก้อง ทำไปได้สักพักหนึ่งก็พอขายได้ แต่ว่าตอนนั้นน่ะเกิดเหตุการณ์ที่ เราไม่มีกระจิตกระใจที่จะ handle กับมัน
เกิดอะไรขึ้นครับตอนนั้น
มันมีความยุ่งยากในวงการนี้หน่อยหนึ่งตรงที่ว่าพอเราไม่ใช่คนที่จัดทัวร์เอง ซื้อตั๋วเครื่องบินซื้อรถทัวร์เองอะไรเงี้ยพี่ก้องเราก็จะต้องไปพึ่งพาเขาซะเยอะ พอพึ่งพาเขาซะเยอะเสร็จ
อืม
เวลาที่มีคนติดต่อเราเข้ามาว่ามีทัวร์เหลือไหมเราโทรไปถามเขาอ๋อทัวร์เหลือ พอเหลือเสร็จบอกเขาโอนตังก็ไม่โอนเลย3 วัน 5 วันค่อยโอน
<chuckles>
พอโอนเสร็จก็อ่ะโอนมาเราโอนให้เขาบอกเอาทัวร์เต็มแล้วเราก็ต้องมาทำเรื่องคืนเงินอีก
เค อ๋อ
เรารู้สึกว่ามันมี มันมีหลายอย่างที่เรายังไม่รู้คือ
อืมอืม
ยิ่งทำยิ่งเจอเรื่องที่ไม่รู้เอ๊ะ
ครับ ยิ่งลงลึกเท่าไหร่ยิ่งเจอปัญหาอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วยิ่งลงลึกเท่าไหร่เรายิ่งไม่อยากทำ
อืม
เราอยู่ใน stage ที่ไม่อยากจะหาทางออกให้มันอะแบบโอ้เจอปัญหาอีกแล้วเจอปัญหาอีกแล้วไม่อยากทำเลย
อืม ไม่อินใช้คำนี้ได้ไหมคือไม่ได้อินไปกับมัน
ผมว่าใช้คำว่าไม่อินได้ครับแล้วคือนึกออกไหมว่าทำธุรกิจเนี่ยมันจะเจอปัญหาไปเรื่อยๆอยู่แล้ว
อืม
แต่พอยิ่งเจอปัญหาไปเรื่อยๆอะแล้วเรายิ่งไม่สนุกกับมันอะเราไม่ได้อยากทำมัน
อืม
มันก็จะยิ่งแบบไม่อยากทำเข้าไปใหญ่
ใช่
แต่พอเป็น Refin พอเป็นเรื่อง finance
อืม
ยิ่งเจอปัญหาเรายิ่งแบบเฮ้ยมันมีเรื่องอย่างนี้ด้วยเหรอ
อา
แล้วเป็นไงเราต้องแก้ยังไงอะ
ครับ
แล้วเราก็เริ่มไปหาอย่างอื่นมาอ๋อมันมีวิธีนี้แก้อะไรอย่างนี้เป็นต้น
รู้สึกสนุกแล้วก็ท้าทายไปกับปัญหาหรือว่ากับโจทย์ที่เจอทุกวัน
ครับฉะนั้นกลับมาตอบคำถามก่อนว่าทำอะไรดีคือเนี่ยคำถามคลาสสิกทำอะไรดี
ใช่ไหมฮะ อืมครับ
ก็ผมคิดว่าคำตอบชัดๆจากทั้งพี่ก้องและผมนะคือ 2อย่าง1
ครับ
inside out
ครับ
เรามีความสนใจอะไร
อืม
หาให้เจอก่อนหาให้ได้ก่อนนะครับอาจจะไม่ใช่อย่างเดียวเสร็จแล้วลองดูอีกอย่างหนึ่งก็คือ
ครับ ครับ
outside in
ครับ
มองจากข้างนอกเข้ามา
ครับ
ว่า อะไรบ้างที่มันพอจะเป็นโอกาสทางการตลาดได้มีจุดให้โตแล้วก็มาลองแมทช์กันดูว่าอะไรที่มันเริ่ม
ใช่ โอเคแล้วคุณนพพูดมาผมนึกถึงอีกคำหนึ่งเลยคือว่า insight insight ที่เป็นว่าข้อมูลเชิงลึก
ครับ
นะฮะเพราะว่าลิงก์จากเคสทัวร์เมื่อสักครู่นะเพราะมันมี insight ไงเพราะเราออกไปคุยเราออกไปเข้าใจตลาดเนี่ยมันถึงว่ามี insight ออกไปว่ามันต้องเป็นแบบ outside in inside out แล้วก็เป็น inside out อีกทีหนึ่งว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเพราะเราเข้าใจ pain point นะเราถึงเริ่มปั้นอะไรบางอย่างธุรกิจบางอย่างเนี่ยออกไปสู่ตลาดนะฮะอันนี้ก็จะเป็น3 layer ที่ทำให้เห็นโอ้อันเนี้ยแบบนี้น่าจะเป็น success นะ criteria พอสมควรเลย นะครับ
ดังนั้นอันนี้ครับคือคำตอบที่ว่าเอ๊ะทำธุรกิจทำอะไรดีผมว่าอันนี้น่าจะพอตอบได้
ใช่ครับ
แต่ในคำถามเนี่ยมันมีอีกคำหนึ่งที่พวกเราคิดว่าน่าสนใจนะครับคือคำว่าออนไลน์
ออนไลน์
ไอ้คำว่าออนไลน์เนี่ย
ครับ
บางคนเอาคำว่าออนไลน์มาเป็นกรอบ ตีกรอบตัวเองเกินไป
ว่ามันต้องออนไลน์เท่านั้น
คือถ้าสมมติผมถามพี่ก้องธุรกิจออนไลน์มีอะไร
โอ้โห
คือ
ขอโทษนะสากกะเบือยันเรือรบเลยฮะ <laughs> เยอะมาก
ใช่แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราถามอาจจะเป็นผู้ฟังตอนนี้ครับพูดถึงว่าเฮ้ยช่วงนี้ออนไลน์มันกำลังมาทำธุรกิจออนไลน์สิ
ครับ อืม
ผมเชื่อว่าเกือบจะร้อยละ 80-90% นะนึกถึงขายของออนไลน์
ใช่
นะ
นะฮะ Shopee Lazada โดยเฉพาะหลังโควิดใช่ไหมฮะทุกคนขายของออนไลน์กันหมดเลย
ใช่ ใช่ครับทุกคนบอกว่าอยากมีรายได้เสริมโดยการหาเงินออนไลน์
ครับ ครับ
พอพูดถึงหาเงินออนไลน์ทุกคนไป scope เหมือนกันหมดว่าขายของ
ใช่
ซึ่งพอขายของมันก็จะมีอยู่ไม่กี่ solution หนึ่งคือสร้างของเองมาขาย
ใช่ ครับ
ซึ่ง solution นี้มันอาจจะยากหน่อย
ครับ
กับอีกอย่างนึงคือนำเข้าของจากจีนมาขาย
ครับ
คือมันก็เลยตกเหลือแค่นี้ว่าทำธุรกิจออนไลน์
ซึ่งยากหนักกว่าอีกปัจจุบันนะครับเพราะว่าจีนก็เริ่มเข้ามาขายเองแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับคือไม่อยากให้มองว่าคำว่าออนไลน์คือการขายของอย่างเดียวนะ
อืมโอเค
อันนี้อาจจะนอกเรื่องแต่ว่าเป็นคำเตือนดีกว่านะครับสำหรับคนที่ขายของออนไลน์
อืมครับ ครับ
แต่ก่อนเนี่ยคนขายของออนไลน์อาจจะรู้สึกว่ามันง่าย
อืม
ซื้อของจีนสมมติผมซื้อแก้วน้ำนี้มาพี่ก้องครับแก้วน้ำเนี่ยพี่ก้องให้ราคาเท่าไหร่ถ้าผมมาขายพี่ก้อง
ครับ สัก20 บาทอะสมมติ
ทำไมถูกจังเลย
โอเค50 บาท
โอเค50 บาท50 บาทถ้าสมมติผมติดต่อโรงงานที่จีนได้อะสัก8 บาท
อื
ผมนำเข้ามาผมทำการตลาด
ม
สุดท้ายรวมค่าส่งอะไรไปถึงพี่ก้องผมก็ได้กำไรถูกไหม
ใช่
เพราะผมเอาข้าวของมาจากจีนแต่ตอนนี้
อืม
ที่จีนเองโรงงานที่จีนเองอ่ะมาเล่นในตลาดบ้านเรา
ใช่
ถ้าสังเกตนะครับเวลาเข้า Shopee Lazada มันจะเจอคำแปลกๆคำที่มันดูไม่ใช่คำภาษาไทยอ่ะ
เป็นภาษาไทยแต่อ่านแล้วไม่เข้าใจว่ามันคือ
เป็นภาษาไทยที่อ่านแล้วไม่เข้าใจพวกนั้นน่ะคือจีนเอาใส่
ครับผม
translate มาใส่เอง
เหมือน Google Translate มาเลยใช่ไหมฮะ
ครับอย่างหัวชาร์จ 3 in 1 เนี่ย อะแดปเตอร์ 3 in 1 มันเขียนว่าสายชาร์จโทรศัพท์3ใน1คือถ้าเป็นคนไทยอ่ะถ้าเป็นคนไทยมันไม่ใช้คำนี้อยู่แล้วอะไรพวกนี้มันคือของจีนเอาเข้ามา
ครับ <laughs> มันไม่ใช่ภาษาที่เราใช้ ครับ ครับ
แต่ทีเนี้ยแต่ก่อนนะพ่อค้าแม่ค้าคนไทยยังอยู่ได้ด้วยอะไรฮะคนจีนสมัคร Account ใน Shopee Lazada แล้วส่งจากจีนมันใช้เวลาเยอะ
มันก็จะมีเวลา
ใช่
อย่างน้อยก็15วันใช่ไหม 2 อาทิตย์อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับยังคือถูกกว่าแต่รอนาน
อืม
คนไทยก็จะเล่นการตลาดที่บอกว่ามีของพร้อมส่ง
วันเดียวได้รุ่งขึ้นได้
ใช่แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนไปคนจีนมาเช่าโกดังที่ไทย EEC เปิดแล้วใช่ไหมที่
ไม่มีภาษีนู่นนี่นั่น
ท่าเรือ ใช่ครับมีของอยู่ตรงนี้แล้วหมายความว่าเจ้าของที่เขาผลิตอ่ะเขามาส่งเองถึงตรงนี้แล้วคือเขาพร้อมส่งด้วย
นะฮะ อืม
คุณจะทำยังไงถูกกว่าเขาไม่มีทาง
ใช่
ไม่มีทางที่คุณจะถูกกว่าเลยนะครับเพราะเขามาเองตรงๆนี่คือนิยามของคำว่าธุรกิจที่เป็นขายของออนไลน์
ใช่ ครับ โอเค คือโจทย์ใหญ่เพราะฉะนั้นไม่เฉพาะคนเริ่มธุรกิจใหม่หรือแม้แต่คนที่กำลังทำอยู่ปัจจุบันก็เชื่อว่าน่าจะเจอปัญหาแบบนี้
ก็เริ่มเจอครับจริงๆเจอหลังไมค์มาเยอะมากเหมือนกันครับ
ครับ โอเคนะ คืออีกประเด็นหนึ่งคือคำว่า passion คือ คนมักจะคิดว่าอ่ะคุณอยากเริ่มอะไรเริ่มจาก passion สิเริ่มจาก passion สินะฮะ คนมักจะคิดว่าทุกคนมี passion อยู่ในตัวแต่เอาเข้าจริงแล้วเนี่ยทุกคนน่าจะทราบว่า passion มันไม่ได้เกิดขึ้นมาเอง นะคนเวลาสมมตินะเจอเพื่อนฝูงเจอญาติพี่น้องเจอพ่อแม่ไหน passion ของลูกคืออะไรอะไรคือ passion ของคุณ สังเกตนะคำตอบที่ได้ส่วนมากคนส่วนมากจะตอบไม่ได้ ว่าอะไรคือ passion ของคุณไม่ใช่เราลองเดินถือไมค์ไปสัมภาษณ์แต่ละคนจะรู้เลยเขาตอบไม่ได้นะ
คือมันไม่ใช่แค่ตอบไม่ได้พี่ก้องผมว่าบางทีคนที่ตอบได้เขาก็ยังไม่ได้รู้จักตัวเองขนาดนั้น
ถูกต้องนะฮะ
คืออย่างผมทำไฟแนนซ์นะครับมันไม่มีใครหรอกผมเชื่อว่าถ้าสัมภาษณ์ผมตอนเรียนม.6
ครับ ใช่
ผมคงไม่ตอบหรอกผมอยากทำไฟแนนซ์ไม่มีทาง
ใช่ ใช่ฮะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยที่พี่เคยพี่เป็น
ครับ
facilitator ของหลักสูตรที่ชื่อว่า Designing Your Life ของอาจารย์บิลเบอร์เน็ตด้วยนะฮะทีนี้หนังสือเขาเขียนไว้ดีมากคือเขาบอกว่า passion ไม่ใช่สิ่งที่มันเกิดขึ้นเอง นะ passion เป็นสิ่งที่คุณต้อง work for it คือคุณต้องฝึกอะนะการที่คุณจะรู้ว่าคุณชอบหรือไม่ชอบอะไรเนี่ยมันแปลว่าคุณต้องได้ลองทำมันก่อนเช่นฉันลองแล้วแล้วฉันไม่ชอบฉันก็เลยรู้สึกว่าฉันไม่มี passion กับมันแต่เอ้ยฉันลองแล้วฉันยิ่งทำฉันยิ่งสนุกมันเหนื่อยนะมันท้อนะแต่ฉันทำแล้วฉันยิ่งสนุกนะฉันมี passion กับมัน ไอ้แบบนี้คือคำว่า passion แล้วพอคุณได้ลองนะ keyword คือคุณต้องลองก่อนพอคุณลอง1คุณไม่ชอบคุณลอง2คุณไม่ชอบคุณลอง3เฮ้ยคุณชอบมันเริ่มเห็นแสงสว่างเฮ้ยคุณลอง4มันก็ชอบเหมือนกันเนี่ยเราก็เริ่มสามารถตัด choice ได้แล้วนะแต่คนส่วนมากเขาบอกว่าจุดพลาดแล้วกันคือพยายามจะคิดขึ้นมาให้ได้ว่าอะไรคือ passion ของเรานะแล้วก็นั่งคิดอยู่บนสมองว่าคิดสิอะไรคือ passion อะไรคือ passion ซึ่งโดยหลักการในความเป็นจริงแล้วเนี่ยตามทฤษฎีมันเป็นไปไม่ได้
อืม
passion จะเกิดขึ้นได้จากการที่คุณเริ่มลองทดลองลงมือทำทำเสร็จปุ๊บเราถึงรู้นะฮะมันจะมี concept ว่าพอลองเสร็จปุ๊บไม่ใช่คุณก็กลับมาเอามันใหม่เฮ้ยอันนี้ใช่ฉันมี passion กับมันฉันสนุกกับการทำมันเหมือนที่เมื่อสักครู่ที่คุณนพเล่าให้ฟังว่าตอนทัวร์สมมุตินะทำไปแล้วล่ะมันไม่ใช่นะแต่ว่าถึงปุ๊บพอถึง
อืม
finance refin เฮ้ยมันใช่ยิ่งทำยิ่งสนุกยิ่งเจอปัญหายิ่งท้าทายไอ้ตัวนี้ฮะคือว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะผมเชื่อว่าเราไม่สามารถนั่งคิดขึ้นมาแล้วก็บอกว่า passion คืออะไร อาจจะต้องเริ่มต้นจากการลงมือทำก่อนลองทำไปก่อนซุปไม่ใช่เราค่อยกลับมาเปลี่ยนไม่ใช่เราค่อยกลับมาเปลี่ยนเพราะการลงมือทำเนี่ยอันดับแรกเลยคือมันไม่เปลืองนะฮะแล้วมันก็ไม่ได้ลงทุนเยอะแต่สุดท้ายแล้วเราจะได้สามารถเรียนรู้ได้เลยว่าเราชอบหรือไม่ชอบกับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่อย่างนั้นนะครับ
อืม คือผมว่าอย่างหนึ่งที่มันชัดมากในเรื่องนี้ครับพี่ก้องก็คือ บางครั้งเนี่ยเราจะเห็นว่าหลายๆธุรกิจเกิดขึ้นมานะมันจะเป็นของที่มันดูซ้ำๆกัน
ใช่
เช่นร้านอาหาร
ครับ
ร้านกาแฟเพราะอะไรผมมี passion อยากทำร้านอาหารมันเพราะมันเป็นสิ่งที่อยู่ในชีวิตประจำวัน
ใช่ ใช่
ถ้าสมมติคุณไม่เคยมีโอกาสไปแตะเรื่องอย่างเช่นนะครับเรื่องขนส่งเรื่องโลจิสติกถ้าคุณไปแตะเรื่องโลจิสติกเช่นสมมติคุณอาจจะเคยเข้าไปทำงานกับขนส่งสักเจ้าหนึ่ง
ใช่ ครับ ครับ
คุณเห็นปัญหาว่าอ๋อบริษัทนี้มีปัญหาอย่างนี้
ครับ
คุณเกิดไอเดียเดี๋ยวผมจะตั้งบริษัทของตัวเองเอาให้มันดีกว่านี้
อืม ครับ
อะไรเงี้ยมันคือถ้าเราไม่ลงมือทำเราไม่ไปลองจับตรงนั้นอะมันไม่มีทางรู้อืมอืม
จะไม่รู้ใช่ไหมฮะหรือว่าถ้าสมมติเขาบอกว่ามันจะมี2แบบวิธีทดลองคือว่าลงไปลงมือทำนะอีกอันนึงเลยคือเขาบอกว่าลองไปแค่ไปพูดคุยอะนะครับภาษาคือคำว่า immerse คือเราแค่ลองเอาตัวเองไปอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นสมมติเราอยากมีร้านกาแฟสมมตินะฮะเราก็แค่เอาตัวไปอยู่ในร้านกาแฟใช่ไหมถ้ามีเพื่อนเปิดร้านกาแฟก็ลองไปอยู่ร้านกาแฟหรือว่าแทนที่จะลงทุนสมมตินะทุบกระปุกของเราเนี่ยเงินเก็บทั้งหมดเนี่ยไปเปิดร้านกาแฟเลยทำไมไม่ลองไปเป็นเขาเรียกสมัครเป็นลูกจ้างร้านกาแฟดูก่อนนะเพื่อเรียนรู้ว่าอ๋อเวลาเขารันธุรกิจกาแฟเนี่ยมันมี1
อืมอืม
2 3 4นะฉันชอบไหมฉันอยากอยู่กับมันไหมถ้าฉันชอบฉันอยากอยู่กับมันคุณก็ค่อยเอาเงินเก็บคุณมีเนี่ยค่อยมาลงแต่หลายๆคนที่ผมเจอคือว่าพออยากมีร้านกาแฟปั๊บโอเคฉันทุบกระปุกฉันไปกู้แบงค์นะแล้วฉันก็มาทำร้านกาแฟสุดท้ายแล้วค้นพบว่าฉันไม่ชอบคราวนี้ปัญหาคือว่าเราจะเซ้งยังไงล่ะจะหาใครมารับต่อล่ะมันก็เป็นปัญหาคลาสสิกที่วนกลับมาเป็นลูปเดิมอีกเหมือนกันฮะ
อืม ครับ อันนี้คือตอบคำถามที่ว่าทำอะไรดี
ครับ
นะแต่อีกคำถามหนึ่งที่อยู่ในโจทย์ก็คือว่าออนไลน์นะเมื่อกี้เราบอกไปแล้วว่าออนไลน์อย่าตี
ออนไลน์ด้วย
scope แค่ว่าเป็นการซื้อมาขายไปเป็นการขายของอย่างเดียวไม่ใช่
ครับ ครับ
นะอย่างที่จริงๆแชร์ของนบอะครับว่า
ครับ
นบคิดว่าออนไลน์เนี่ยมันเป็นช่องทางมันเป็นเทคโนโลยีแล้วกัน
อืม
แล้วข้อดีของมันคือยุคออนไลน์เนี่ย ผมใช้คำนี้นะครับมันอนุญาตให้เราเนี่ย ผิดพลาดได้ง่ายขึ้นผิดพลาดได้เร็วขึ้นแล้วก็ผิดพลาดได้ถูกลง
อืม อา ครับ
หมายความว่ายังไงหมายความว่าแต่ก่อนเนี่ยถ้าผมอยากลองทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่ง ผมอาจจะต้องถึงขั้นเช่าตึกแถวเพื่อทำ
ไปเซ้งมาเลย
ใช่แล้วคือพอเจ๊งก็เจ๊งหนัก
ลงทุน ก็เจ๊งไป
ถ้ากู้มาก็หนักกว่านั้นอีกถูกไหมครับแต่ออนไลน์เนี่ยเราสามารถที่จะลองอะไรใหม่ๆได้
ครับ อืม
อย่างรวดเร็วเลย
ครับ
คิดเสร็จลองได้เลยสมมติวันนี้บอกว่าอยากจะลองทำอะไรสักอย่างหนึ่งเราเปิดเพจเย็นนี้มันก็เสร็จแล้วอะนะครับเริ่มโปรโมทลองโปรโมทดู
อืม ครับ ใช่ ใช่
ก็เสร็จแล้ว
ครับ
ถ้าสมมติมันเจ๊งก็แค่เสียเวลาไม่ได้เสียเงินถูกไหมครับ
ใช่ครับ
มันเข้าถึงลูกค้าได้ง่ายกว่า ผมว่าอันนี้คือนิยามที่แท้จริงของคำว่าออนไลน์นะ
ครับ อืม
อย่าไป scope คำว่าออนไลน์ให้อยู่แค่การซื้อของขายของเท่านั้นนะครับเพราะว่าจริงๆ
ใช่ครับ
อย่างคนที่ส่งเข้ามาเองเนี่ยเขาก็ยังบอกด้วยซ้ำว่าอยากจะทำธุรกิจออนไลน์แต่ไม่รู้จะขายอะไรดี
อืม
ฉะนั้นคือคำถามอ่ะมันพุ่งไปที่ว่าจะขายแล้ว
ใช่ จะขายแล้วใช่
นะแต่คือถ้าสมมติคุณมีเรื่องที่คุณอินกับการขายสิ่งนั้น
ใช่
คุณรู้สิ่งนั้นดีกว่าคนอื่น คนอื่นขายได้ไม่เก่งเท่าคุณ
ใช่
อันนี้ก็น่าสนใจนะก็ลองทำได้
ครับ หรือคุณเห็นเขาเรียก gap ในตลาดอะมัน
อืม
มีความต้องการอยู่มันมีแต่คนพูดถึงสมมุตินะยกตัวอย่างเคสเขาอยู่ญี่ปุ่นมันมีแต่คนถามว่ากลับมาเมืองไทยเนี่ยฝากหน่อยสิฝากหน่อยสิหิ้วมาตลอดเลยเออแบบนี้มันเริ่มมีช่องทางว่าไอ้เนี่ยคุณอาจจะต้องเริ่มศึกษาตลาดนิดหนึ่งนะว่าทุกครั้งเนี่ยนะเพื่อนฉันรอบตัวเนี่ยฝากซื้อแต่อันเนี้ยกลับเข้ามาเฮ้ยบางทีมันอาจจะมีโอกาสอยู่นะว่าในการถ้าคุณจะทำร้านขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม คือผมคิดเร็วๆนะ อันนี้ด้วยความที่บังเอิญได้อ่านแต่คำถามนะครับยังไม่ได้มีโอกาสคุยกับตัวจริงๆเนี่ย
ครับ ครับ
ถ้าเป็นผมนะ ผมคิดเร็วๆนะพี่ก้อง
อืม
ผมว่าการที่คุณอยู่ญี่ปุ่นนะมันมีทั้ง outside in และ inside out
ใช่
inside out คือคุณมีจุดแข็งตรงนั้นน่ะที่ต่อให้เป็น trader มืออาชีพ หรือนักธุรกิจมืออาชีพอย่างผมอ่ะก็ทำไม่ได้
อาใช่
ทำไม่ได้เลยนะฮะ
ครับ
อีกอย่างหนึ่งก็คือ outside in
อืม
คนทั่วโลกอยากได้ของญี่ปุ่นจะตาย
อืม
อยากไปญี่ปุ่น คือทุกวันนี้คิดถึงญี่ปุ่นจะตายละ
ใช่นะครับหมดโควิดนี่ทุกคนพุ่งเป้าไปญี่ปุ่นก่อนเลยอย่างเงี้ยนะครับ
อะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นคือผมว่ามันคือจุดที่เราเป็นจุดร่วมที่แค่นี้มันก็พอที่น่าจะเป็นไอเดียธุรกิจอะไรใหม่ๆได้ละ
ครับผม
นะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือ Under Renovation SME The Series ตอนที่ 3 ครับ โอ้สนุกและก็มันมากๆเลยครับพี่ก้อง
ครับผมนะครับ
ถ้าใครมีคำถามนะครับที่อาจจะสงสัยเองเนี่ยทำธุรกิจอยู่นะครับอาจจะเป็น SME Startup หรือว่าเป็นคนที่อยู่ในองค์กรอยู่แล้วรู้สึกว่าอยากจะ shift องค์กรให้ไปอีกในระดับหนึ่งแล้วมีปัญหาส่งเข้ามาให้พวกเราพูดคุยกันได้นะครับเดี๋ยวจะใส่ช่องทางไว้ให้ใน description แล้วก็ใน top comment นะครับก็ส่งเข้ามากันได้ แล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์คลิปวิดีโอนี้และแชร์ให้เพื่อนๆคุณด้วยครับเพื่อนๆคุณที่อาจจะกำลังอยากทำธุรกิจ แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงดี ไม่รู้จะทำธุรกิจอะไร เขาจะได้มีไอเดียแล้วก็แรงบันดาลใจดีๆแบบนี้ไปดูกันครับแล้วก็อย่าลืม subscribe ติดตามกดกระดิ่งกันไปด้วยนะครับคุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆที่พวกเราจะเอามาเล่าให้ฟังแบบนี้ทุกสัปดาห์ครับแล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า Under Renovation SME The Series ในตอนที่ 4 จะเป็นเรื่องอะไรคำถามจะน่าสนุกขนาดไหนอย่าลืมติดตามฟังกันครับสำหรับวันนี้ผมกับพี่ก้องไปแล้วสวัสดีครับ ถ้าหากว่าคุณชอบฝาก Subscribe ติดตามกันด้วยนะครับตอนใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกัน แล้วก็ฝากกดไลค์ก็อย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับวันนี้ผมไปแล้วอย่าลืมเข้ามาเก็บอาหารสมองกันทุกสัปดาห์กับผม Nop Pongsatorn สวัสดีครับ